ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงปาฐกถาธรรม เรื่อง กัลยาณมิตร โดยพระอาจารย์พรศักดิ์ ฐิตเมโธ วัดป่าศรีพระลานชัย บ้านผาเสือ ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ณ วันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญท่านทั้งหลาย รับชมรับฟังได้ ณ บัดนี้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนหก พวกเราก็เข้าวัดฟังธรรม ช่วงนี้ยุคโควิดเราก็ต้องระมัดระวัง สิ่งไหนเราทำเพื่อ ตนเองและสังคมได้เราก็ทำ เราอย่าไป ประมาท เราอย่าไปทำตัวให้เป็นที่น่ารังเกียจของสังคม อย่าไปทำอะไรที่ว่ามันผิดกฎผิดกติกาของสังคม มันไม่ดี มันจะเสีย ทำให้เราขาดมิตร พูดถึงมิตรนี่ มิตรที่ดีนี่ คือว่าคนเรานี่ต้องมีดีอยู่ห้าอย่าง ก็คือที่เคยพูดไป ก็คือทำดี พูดดี คิดดี มีเพื่อนดี และเป็นตัวอย่างที่ดี นะเพราะฉะนั้นนี่เวลาเราทำอะไรนี่ เราอย่าไปสร้างศัตรู ทุกวันนี้ที่เราเดือดร้อนเพราะว่าเรามีศัตรู แต่เรามีมิตรนี่ มิตรจะทำให้เรานี่มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จเพราะว่ามีมิตรที่ช่วย ถ้าพูดถึงมิตรนี่ คนเราในปัจจุบันนี่ คนที่เป็นมิตรกับทุกคนนี่ย่อมได้เปรียบ ได้เปรียบยังไง ได้เปรียบว่าคืออย่างน้อยแหละคนที่เป็นมิตรเขาก็ไม่เกลียดกัน พอไม่เกลียดกันนี่ทำอะไรทำอะไรเขาก็สนับสนุน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เป็นมิตรกันนี่เขาไม่สนับสนุน เพราะฉะนั้นเวลาเราดำเนินชีวิตนี่ เราต้องผูกมิตร ทำไงเราถึงจะมีมิตร การที่จะมีมิตรก็คือการแบ่งปัน คือการเสียสละ การเกื้อกูล การช่วยเหลือ ก็มี สมัยพระพุทธกาลนั่นแหละ ก็มีตัวอย่างอยู่ ชื่อนาย มิตรคันธกะ นายมิตรคันธกะนี่เป็นชาวเมืองสาวัตถีเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยชาวบ้านที่ว่า ปกติไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่เป็นคนที่ เป็นคนที่ชอบแบ่งปันเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่ชอบผูกมิตร เป็นคนที่ขยัน เป็นผู้ชายที่ขยัน พอขยันเสร็จแล้วนี่ ไม่ว่าจะเป็น สาวแก่แม่ม่ายเนี่ยเขาก็ชอบชอบคนขยันชอบคนดี ก็ใน ในมิตรคันธกะนี่ก็ เป็นคนขยันก็เป็นที่น่าสนใจของ สาวๆทั้งหลาย ก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกเศรษฐีเห็นว่านายในมิตรคันธกะนี่เป็นคนที่ขยันและเป็นคนดีก็มองอนาคตถ้าเกิดว่าถ้าเป็นคนดีแล้วนี่เป็นคนขยันแล้วนี่ไปไปอยู่ไปทำอะไรนี่ก็ประสบความสำเร็จ ก็เลยคบหากันก็เลยเป็นแฟนกัน พอเป็นแฟนกันเสร็จแล้วนี่ แฟนของเจ้าเจ้ามิตรเนี่ยมิตรคันธกะนี่ก็ เป็นคนที่มีปัญญา ก็เลยแนะนำบอกว่าเนี่ย ถ้าเราอยากมีความก้าวหน้าเนี่ย เราต้องเข้าวัดเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าอยู่คือวัดพระเชตวัน เข้าวัดตอนนี้จะมีพวก ประชาชนพ่อค้าคหบดีเศรษฐีแล้วก็ กษัตริย์ก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปสักการะพระพุทธเจ้า นายมิตรคันธกะนี่ก็ คิดแล้วพิจารณาแล้วไงว่าถูกต้องอย่างที่แฟนเราพูด ก็เลยเข้าวัดไปพระเชตวัน ไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนในวัด ก็ได้รู้จักกับพระภิกษุในวัดนี่ ทั้งวัดเลยมีอะไรก็ช่วยเหลือ การช่วยเหลือช่วยแบ่งปันขาดเหลืออะไรก็ช่วย ก็เป็นที่รู้จักของคนในวัดทั้งหมด เวลาเข้าไปนี่เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแสดงธรรม ก็ได้ไปนั่งฟัง นั่งฟังเสร็จแล้วก็บอกก็คิดในใจว่า ธรรมะที่พระเจ้าสอนนี่ มีแต่สิ่งที่ดีๆต้องเอาไปปฏิบัติ อย่างพวกเราเนี่ยธรรมะอันไหนดีๆเราก็เอาไปปฏิบัติมันก็เจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ในมิตรคันธกะเนี่ยพอฟังเสร็จแล้วเนี่ยธรรมะ ธรรมะสอนให้ทำดีให้พูดดี ให้คิดดี มีเพื่อนดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ย พอคิดเสร็จแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะเพื่อนของเรามีมากหรือยัง เพื่อนที่ดีนี่ เวลาพระพุทธเจ้าสอนนี่การคบเพื่อนนี่ต้องคบเพื่อนที่ดี ถ้าคนที่เป็นคนพาลอย่าไปคบ เพราะคนพาลอย่าเอาความเดือดร้อนเอาแต่เรื่องไม่ดีมาให้ เพราะฉะนั้นในมิตรคันธกะก็เลยเลือกคบเพื่อนที่ดี เพื่อนที่ขยันเพื่อนที่ มีหน้าที่การงานที่ดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรที่มากมายก่ายกองที่ตัวเองทำมาได้ก็ไปแบ่งปันเพื่อน แบ่งปันคนโน้นแบ่งปันคนนี้ เวลาเราแบ่งปันเขาเนี่ย คนที่เป็นคนดีนะเขาก็คิดได้เหมือนกับเรานี่แหละเขาก็มาช่วยเหลือตอบว่านายมิตรคันธกะเป็นคนที่เสียสละเป็นคนที่แบ่งปันเป็นคนที่มีน้ำใจเนี่ย ก็บอกถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกนะบอกนายมิตรคันธกะ นี่ตอนนี้พอ พอมีเพื่อนเยอะนี่ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำการค้าขายนี่จะดีหรือเปล่า ก็ไปปรึกษากับเพื่อนๆนั่นแหละเพื่อนๆก็มีคนที่เป็นมิตรนั่นแหละช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆช่วยออกทุนให้ช่วย แนะนำให้ ก็เลยทำไปทำมาก็เลยประสบความสำเร็จ เพราะว่ามีเพื่อนช่วยเหลือ ทำการค้าอะไรก็มีแต่คนแนะนำให้มาซื้อสินค้าให้กับนายมิตรคันธกะจากชาวบ้านธรรมดา ก็มาเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีในเมืองสาวัตถีนั่นแหละพอเป็นเศรษฐีเสร็จแล้วนี่ ก็ ขอ แฟนที่เป็นลูกเศรษฐีน่ะแต่งงาน พอแต่งงานเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลก็รู้ว่าถึงความขยันถึงคนดีเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ในวัดพระทุกรูปก็รู้จัก ก็เลยเป็นองค์ประธาน ในงานแต่งงานของมิตรคันธกะแล้วก็ภรรยา เสร็จแล้ว พอ ทำพิธีแต่งงานเสร็จพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าที่จริงนายมิตรคันธกะนี่ ได้ดีเพราะว่า เป็นคนที่ดีมีน้ำใจเป็นคนที่มีมิตรเยอะมีเพื่อนเยอะเพื่อนที่ดีเยอะ การเลือกคบนี่เลือกคบแต่คนดีไม่ใช่เลือกคบคนพาล การเลือกคบคนดีนี่เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัวนี่ย่อมประสบความสำเร็จ ก็เลยยก อดีตชาติของนายมิตรคันธกะขึ้นมา ก็บอกว่าในอดีตชาตินี่นายมิตรคันธกะและภรรยานี่ ก็เพราะภรรยาเป็นผู้แนะนำภรรยาเป็นผู้ที่มีปัญญาแนะนำในการสร้างคุณงามความดีก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน เวลาประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์สัตว์ก็ อยู่รอดปลอดภัยมีแต่คนปกป้องมีแต่คนดูแล ก็เลยยกตัวอย่างให้พระเจ้าประเสนทิโกศลฟังแล้วก็พระสาวกฟัง บอกบอกว่าในอดีตชาติของนาย มิตรคันธกะนี่ เกิดเป็นนกเหยี่ยว นกเหยี่ยว เกิดเป็นนกเหยี่ยวเสร็จแล้วนี่ก็มารู้จักกับ คู่ของมันก็คือ ภรรยาในปัจจุบันนี่แหละ เสร็จแล้วก็ตกลงกันว่าเราจะไปหา ที่อยู่อาศัยใหม่เพราะว่าที่ที่เราอาศัยอยู่ณปัจจุบันนี่มันอยู่ใกล้เมืองมันอันตราย ออกไปห่างๆเมืองสักหน่อย ก็เลยไปอยู่ที่ป่าแห่งใหม่ พอไปอยู่ป่าแห่งใหม่เสร็จแล้วนี่ ไอ้นกเหยี่ยวตัวเมียนะก็เลยเป็นนกที่มีปัญญาหน่อย ก็บอกว่าเราเข้ามาที่อยู่ใหม่นี่เราต้อง ไปเคารพไปสักการะผู้ที่เป็นเจ้าของที่เจ้าของถิ่นที่เขาเคยอยู่ก่อนแล้ว เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ปลอดภัยมีการช่วยเหลือมีการแบ่งปัน มีการเสียสละซึ่งกันและกัน คือไปฝากตัวพูดง่ายๆนกสองตัวนี่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยนกเหยี่ยว บอกว่าเอ๊ะใครเนาะที่เป็นเจ้าแห่งนก ใครที่เคยดูแลอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วก็ถามสัตว์ในป่านั่นแหละสัตว์ในป่าก็มีพญาเหยี่ยวอยู่ตัวหนึ่งเป็นพญา นกเหยี่ยวตัวใหญ่ เป็นพญาอินทรีเลย ก็เลยเข้าไปเคารพไปสักการะไปแนะนำตัว บอกว่าเรานี่ มาใหม่มาขออาศัยอยู่ ขอให้พญาเหยี่ยวนี่ช่วยปกป้องดูแลให้ด้วย ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่ให้เราช่วยเหลือได้ ก็บอกมาเราจะเข้ามาช่วยเหลือทันที ไปผูกมิตรไปเคารพไปสักการะ การอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็ทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าจะเป็นมนุษย์เนี่ยเขาก็ย่อมเอ็นดูเรา เสร็จแล้ว เจ้าพญาเหยี่ยวตัวนี้เนี่ยเจ้าพญาเหยี่ยวดำตัวนี้ก็เลยแนะนำบอกว่า ถ้าทางอากาศนี่เราก็จะเป็นผู้ดูแล แต่ถ้าทางน้ำนี่จะมีอยู่เต่าตัวหนึ่งเป็นพญาเต่าเป็นพญาเต่าดำให้เราเนี่ยไปเคารพไปสักการะไปฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะไปทำความรู้จัก อย่าไปปล่อยปละละเลยอย่าไปข้ามหัวเขาถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในน้ำอยู่บนบกนี่ เขาก็คือเต่าที่อยู่มานานรู้จัก สิ่งต่างๆเยอะ ให้ไปเคารพไปสักการะด้วยแล้วกันเห็นไหมเราก็แนะนำมา เจ้านกเหยี่ยวสองตัวนี่ผัวเมียก็เลย มาหาเต่าที่สระใหญ่ เสร็จแล้วก็ มาเคารพมาสักการะมาขอฝากเนื้อฝากตัว ก็บอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ บอกกล่าวเรื่องที่ให้เราเราช่วยเหลือได้เราก็จะช่วยนี่ก็บอกเต่าพญาเต่าตัวใหญ่ เต่าก็ว่าเออดีแล้วที่รู้จักเคารพรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัวรู้จักฝากเนื้อฝากตัว ก็เลยรับเป็นเพื่อนนะเป็นมิตรเนี่ยมิตรที่ดีต่อกัน พญาเต่าก็เลยบอกว่าเท่านี้ยังไม่พอหรอก ก็เลยถามว่าไปหาใครมาบ้างก็ว่าไปหาพญาเหยี่ยวใหญ่ พญาเหยี่ยวดำตัวหนึ่ง แล้วก็มาหาท่านนี่แหละ พญาเต่าก็บอกว่ายังมีเจ้าป่าอีก เราต้องไป เคารพท่านต้องไปฝากเนื้อฝากตัวกับ ราชาแห่งป่าก็คือราชสีห์พญาราชสีห์อยู่ในป่าเนี่ยให้เข้าไปหา เหยี่ยวสองตัวนี้ก็เลยเข้าไปหา ก็ไปฝากเนื้อฝากตัว ก็พูดเหมือนกันนั่นแหละมีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอกนะเราจะช่วยเหลือเต็มที่เราขอฝากเนื้อฝากตัวมาขออาศัยอยู่ที่ป่านี้ ด้วย พญาราชสีห์ก็ ยินดีว่ามาอยู่เถอะเราจะได้มีเพื่อนที่เยอะ มีเพื่อนที่ดีนี่ย่อมมีความสุขอยู่แล้วทำให้ป่าของเราเนี่ยร่มรื่น คลุกครื้น ทำให้เรานี่ไม่เงียบไม่เหงา พอฝากเนื้อฝากตัวเสร็จแล้วนี่ ก็เลยมา อาศัยอยู่บนต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เสร็จแล้วพออยู่ไปอยู่มาก็ มีลูกอยู่สองตัว พอมีลูกอยู่สองตัวก็หากินตามปกติ มาวันหนึ่งก็มีพวกชาวบ้าน ชาวบ้านก็มาหาของป่ามา หาล่าสัตว์อะไรต่างๆเสร็จแล้วนี่ ชาวบ้านนี่ ไอ้สามคนนี่เป็นคนที่ไม่ดี พอเข้ามาเสร็จแล้วนี่ ก็ได้ปลามาตัวหนึ่ง ก็เลยมาคุยกันมานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่นี่แหละที่เจ้านกเหยี่ยวสองตัวน่ะแล้วก็ลูกอีกสองตัวเนี่ยอยู่ เสร็จแล้วมาก่อไฟ ก่อไฟเสร็จแล้วไอ้ชาวบ้านสามคนนี้ก็บอกว่าไอ้ปลาตัวเดียวนี่ มันกินยังไงก็กินไม่อิ่มหรอกไม่พอหรอก พอก่อไฟเสร็จแล้วเนี่ยควันไฟมันก็โหมขึ้นมา พอควันไฟมันโหมขึ้นมาไอ้ลูกนกสองตัวมันก็ร้องมันถูกควันไฟที่อยู่บนต้นไม้ ลูกนกเหยี่ยวอะนะก็เสียงจิ๊ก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  เสร็จแล้ว ไอ้เจ้าพ่อแม่นกก็บอกว่าอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวเจ้านี้มันจะจับพวกเราไปกิน ได้ยินไอ้สามคนมันได้ยินจริงๆพอได้ยินเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงนกโอ้มีนกอยู่บนต้นไม้ พวกเราปีนขึ้นไปเอานกเอามาย่างกินเถอะวะนะเห็นรังนกละ ตอนนี้ไอ้เจ้าแม่นกเนี่ยก็เลยบอกสามีตัวเองบอกว่า ให้ไป รีบบินไปบอกพญาเหยี่ยวพญาเหยี่ยวดำหน่อยมาช่วยเหลือหน่อยพวกนี้มาจับลูกเรากินละ ไอ้เจ้าสามีนกก็เลยบินไปบอกพญาเหยี่ยวพญาเหยี่ยวบอกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือเอง มันกำลังก่อไฟใช่ไหมนะ ว่าใช่ก็เลย เจ้าพญาเหยี่ยวตัวใหญ่ก็เลยไปเอาใบบัวใหญ่ๆใส่น้ำห่อแล้วน้ำมาพอบินมาถึงก็เอาน้ำเนี่ยเทใส่ไอ้กองไฟที่พวกชาวบ้านสามคนในก่ออยู่ พอมันดับเสร็จแล้วเนี่ยพวกชาวบ้านว่าเอ้าพวก เหยี่ยวตัวนี้ทำไมมันต้องเอาน้ำมาเทใส่กองไฟเราด้วย ก็จุดใหม่ พอจุดใหม่ไอ้เหยี่ยวนี้ก็บินไปเอาน้ำมาเทใส่ใหม่ทำงี้เรื่อยๆชาวบ้านก็ไม่ยอมแพ้แต่นกมันก็หมดแรงหิ้วน้ำมาเยอะ พอหมดแรงเสร็จแล้วก็บอก เจ้านกเหยี่ยวสองตัวบอกว่าเนี่ยไปบอกพญาเต่ามาช่วยหน่อยเราไม่ไหวแล้วเราหมดแรงแล้ว เจ้านกเหยี่ยวตัวผู้ก็เลยบินไปบอกพญาเต่าพญาเต่าก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดับไฟให้พวกนี้มัน ย่างย่างไม่ได้หรอก ก็เลยนี่ เต่าตัวใหญ่ก็เอาพวกโคลนดินโคลนใส่หลังเจ้าของเนี่ยเดินตุปัดตุเปเข้ามา เสร็จแล้วพอถึงเห็นกองไฟก็ ลุยไฟเข้าไปเอาดินโคลนใส่ไฟไฟก็ดับ พอไฟดับเสร็จแล้วนี่ ไอ้ชาวบ้านสามตัวก็ว่าโอ้มีเต่าตัวใหญ่มาไม่กินนกก็ได้กินเต่าแทนดีกว่าก็เลยจับเต่าตัวนั้นจะมากินก็บอกว่าไปก่อไฟมาเนี่ย ตอนนี้ พอเจ้านกเหยี่ยวเห็นเต่ามีอันตราย ก็เลยว่าทำยังไงดีนี่ ฝ่ายตัวเมียก็บอกว่า ไปไปบอกพญาราชสีห์ให้มาช่วยหน่อย เจ้าตัวผู้ก็เลยบินไป บินไปไปบอกพระราชสีห์เล่าให้ฟังว่าก็จะมากินเต่าพญาเต่าอยู่ในสระใหญ่นั่นนะ พญาราชสีห์ก็เลยวิ่งมา พอวิ่งมากระโดดใส่พวกสามคน สามคนชาวบ้านเนี่ยเห็นพญาราชสีห์มาก็สิงโตนะพญาราชสีห์กระโดดมาเนี่ยเห็นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปหมดนะ เต่าก็ปลอดภัย นะ พอไปหมดแล้วเนี่ยพญาราชสีห์ก็เลยให้โอวาทบอกว่า นี่แหละการที่เราคบมิตรมีมิตรมีเพื่อน มีเพื่อนที่ดีนี่ย่อมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจะไม่ทอดทิ้งกันนี่คืออานิสงส์ของการผูกมิตร การผูกมิตรการที่จะมีมิตรคือการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องไม่ว่าการกระทำหรือการพูด หรือความคิด การคบมิตรย่อมมีประโยชน์การคบมิตรที่ดีย่อมมีประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลให้เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามชีวิตของเรามันเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นนี่นกเหยี่ยวก็ได้โอวาทจากพญาราชสีห์ พระพุทธเจ้าก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังพระพุทธเจ้าก็บอกว่า พญาราชสีห์ก็คือตัวเรานี่แหละที่เกิดเป็นพญาราชสีห์ ส่วนพญาเหยี่ยวดำนั่นก็คือพระโมคคัลลานะ พญาเต่าก็คือพระสารีบุตร ส่วนนกเหยี่ยวสองตัวก็คือนายมิตรคันธกะนี่แหละแล้วก็ภรรยาของเขา เพราะฉะนั้นนี่การที่เราคบมิตรนี่ เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไปสร้างศัตรูนี่เป็นคนที่ เป็นความที่เป็นคนที่ไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ย คำสอนพระพุทธเจ้าคือว่าการผูกมิตรการคบมิตรนี่ มันมีประโยชน์การที่เราจะมีมิตรก็คือการช่วยเหลือการแบ่งปัน ไม่ใช่เอาเลือดเอารัดเอาเปรียบกัน บางคนมีเงินทองเยอะแยะแต่ไม่มีความสุขหรอกพอเงินทองเยอะแยะแต่ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนเสร็จแล้วนี่เราจะไหว้วานทำอะไรก็ไม่ได้ บางคนมีเงินจะใช้เงินไปทำก็ทำไม่ได้มันไม่ใช่คนเนาะมันไม่มีสิ่งมีชีวิตเนาะมีเงินแต่ทำอะไรไม่ได้แต่เราไม่มีเงินแต่เรามีเพื่อนเพื่อนสามารถทำอะไรให้เราก็ได้ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นระหว่างวัตถุกับสิ่งมีชีวิตมันก็ต่างกัน พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยวัตถุมันไม่สำคัญเท่ากับ คนที่มีชีวิต มนุษย์เท่านั้นน่ะที่ว่าสำคัญที่สุด จากวัตถุ เนี่ยพวกเราอย่าไปลงวัตถุพอลงวัตถุเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหา มีชีวิตมีเงินแต่ไม่มีความสุขเห็นไหมคำสอนพระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ถ้าเราเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปปฏิบัติมันจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวของพวกเราเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรื่องการผูกมิตรการแบ่งปันการเสียสละเป็นเรื่องที่ดีการคบมิตรก็คบมิตรที่ดีไม่ใช่คบคนพาล คบ คนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวให้มืดมน คบคนดีให้ผลจนวันตายขออำนวยพร อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบุญกุศลที่ทุกท่านได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพ สนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในอายุวรรณะสุขะพลานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยลาภยศปรากฏด้วยเกียรติศักดิ์เจริญในหน้าที่การงานมีความสุขสำราญในชีวิตประจำวันในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ จงทุกทุกท่านเทอญ
สาธุ